สวัสดีครับ วันนี้จะมาถ่าย Sunny B14 นะครับที่ขาย 19,000นะฮะ คือช่วงนี้รถมันเข้าเยอะมากนะครับ แล้วผมก็ขี้เกียจทำขี้เกียจอะไรนะฮะ ก็คือหน้าเฟซถามกันมาเยอะมากจนต้องมาถ่ายคลิปนะครับ คันนี้ขายแค่ 19,000นะฮะ ดูนะครับ เป็นเครื่องระบบหัวฉีดนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะฮะคันนี้นะฮะ เครื่องดีมากครับ ไมล์ประมาณ160,000เองครับ ถ้าเทียบกับตามปีถือว่าใช้น้อยมากครับ แม็กยังเดิมทั้งคันนะฮะ เป็นเอ็นไกครับของนิสสันนะครับ ครบหมดนะฮะ สีสันก็เคยเก็บมาครับ แต่รถไม่มีชนหนักนะฮะ สีก็ตามสภาพนะครับ ดูเลยครับ โดยรวมตามสภาพนะฮะ รถไม่เคยติดแก๊ส ตัวถังไม่มีเจาะนะครับ ในเล่มประวัติไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายใน เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับพวงมาลัย power นะฮะ แอร์หนาวนะครับ กระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะฮะ พับไฟฟ้าใช้ได้นะฮะ นี่นะครับ หลังภายในโดยรวมถือว่าสวยเลยนะฮะ เครื่องดีนะครับ ปัญหาคันนี้จะมีคือโช้คหน้าซ้ายรั่วนะฮะ แล้วก็เกียร์ออโต้ก็จะหน่วงๆหน่อย คือขับได้ปกตินะฮะ ผมจะพูดไงดี มันก็จะออกตัวหน่วงๆหน่อย แต่ก็พอเหยียบไปแล้วก็ขึ้นได้ครับ ปกติครับ วันนี้ผมไปลองมา104 105ขับได้สบายๆนะฮะ ครับ เรื่องเครื่องนี่ดีมากครับ แต่เรื่องเกียร์นี่ผมให้เป็น 80% แล้วกันฮะ นะครับ โอเคครับ พี่ป้อมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูหน่อยครับ อีกเรื่องหนึ่งภาษีขาดเกินนะครับ ต้องไปจดใหม่เตรียมเงินไว้เลยครับ ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะฮะ ดูครับ น้ำนิ่งดีมากนะครับ ไม่มีปัญหาความร้อนนะครับ เครื่องเดินเรียบเลยนะฮะ ไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาก่อน ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะฮะ เครื่อง 1,600 ซีซีนะครับ หัวฉีดนะฮะ GA16 นะครับ เดี๋ยวให้พี่ป้อมใช้งานให้ดูนะฮะ พี่ป้อมเปิดกระจกหน่อยครับพี่ โอเคกระจกไฟฟ้าออโต้อะไรยังทำงานได้หมดนะครับ อ่ะครับ โอเคครับ พี่ป้อมถอยหลังหน่อยครับ ถอยหลังก่อนก็ได้พี่ ถอยหลังก่อน เนี่ยครับ ถอยหลังอะไรก็ปกตินะฮะ อ่ะพี่ป้อมขับขึ้นหน้าเลยครับ ครับรถก็ขับปกติเนี่ยแหละครับ แต่เกียร์มันก็อาจจะไม่100%มันก็จะมีหน่วงๆหน่อย มันจะมีออกตัวอื่นๆหน่อย แต่ถ้าพอออกขับไปแล้วมันก็ปกติฮะ เครื่องไม่ควันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ราคานี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ 19,000ครับ ง่ายๆ เอาไปแยกอะไรยังคุ้มเลยฮะ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ